ปกติแล้ว เขาเป็นคนเสียงพูดยังไงวะ
นั่นสินะ
เขาเป็นคนโทนเดียวกับไอซันเว้ย
มึงดูเวลาเสียงพูดหน้าเสาธงกับเสียงพูดในห้องอ่ะ
ไม่รู้ว่าไหนเสียงจริงเนี่ย
เขา
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ
<laughs>
เอ้ยกูเป้าล้อแต่แบบมันน่าว่ะ
พี่ว่าตอนนี้ที่เสียงเขาไม่เหมือนเป็ดอะตอนเวลาพูดในห้องอะ ทุกคนครับ เปิดหนังสือขึ้นมา
และอีกสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับ
เสียงที่เกี่ยวข้องไอ้เหี้ย
พี่เสียงไม่
วิธีพูดเป็นเอกลักษณ์อะ
อยู่ ดีมันหลุด
โคตรเป็ดอะ
มัน เออ
ฮะอะไรเกิดอะไรขึ้น
มือไปโดนตัว F
อุ๊ย
ดีนะดีนะ F ไม่ฟอร์แฟตอ่ะ
เฮ้ย F มันต้องฟอร์แฟดดิทำไม F ถึงเป็นอันนี้ กูแบบเหมือนแบบเวลาเคยเห็นในหนังเลยที่เขาแบบขายยากันนะแบบ เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊ เปิดนี้เปิดนี้อย่างเงี้ย
อ้าโอ้ยตัวคิวแรงว่ะ
ไม่มีคนใช้500 FPS ด้วยเหรอวะเฮีย
มันเพิ่งเปิดตัวจอมาตัวนั้นนะ แต่กูไม่แน่ใจว่ามันเป็นเจ้าแรกป่ะนะแต่ไม่น่าใช่เจ้าแรกอะ
เฮียคอมรันไหวไม่ต้องขนาดไหนวะ500
ในการ์ดจออาจจะต้อง3090
ต้องแรงอะการ์ดจอไอ้เฮียแม่งดึงไม่ได้หรอกดึงไม่ถึง500ไม่ได้
เออ โดนได้ไง
เพอ
แปลกๆนะข้างบนอ่ะแปลกนะ
อุ้ยวัดที่อะไรเยอะวะนะ
ไล่ไปไกลเกิน
<laughs> อุ้ย
ไอ้เหี้ยกู
งานเวทมันล้นเกินอ่ะ
ตอน
สงสัยเปิดเช็คสเปคคอมอยู่
ใช่เลยอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเราเป็นดักเวทอ่ะ
อ่ะจะรู้ไหม
ว่าเราจะฮาเวทเหรอ <laughs> หล่อเท่นะตี้
ใส่ไหม
มังกรต่อผมไม่ได้อะมึงโล
มันอีกไหนหรือเปล่า
ใช่ใช่เมื่อกี้อีกไหนด้วย
ตัวนี้ล็อกความเร็วการโจมตีอีกตัวหนึ่ง
<laughs>
ไม่ล็อก
อีกตัวหนึ่งไม่ล็อก
ส่วนอีกตัวหนึ่งลดความเร็วการโจมตีขโมยเกราะ10%โง่
เจมหนีไปเจม
ก็เกินไป เอาอะไรไปสู้ครับเนี่ย ยิงครบสี่นัดแล้วก็หมดออก
แรมเพจ
เลิกเล่นไหม
ไม่รู้อะโอลาฟโดดเข้ามากูกดมุดได้อะใครรู้ไม่รู้อะ
โอลาฟหรือเซต
เออนั่นแหละเหมือนกันอะ
ทำไมว่าเกมเราก็แพ้แล้ว
<laughs> 4-0 อะกู
ไม่ต้องอะไรมาก
มีแบบว่า skill สองอะ กูหลบได้เหมือนกันอะ
ก็มันว่าเราหลบไม่ได้
ไม่ต้องหลบหรอก skill โอลาฟอะเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องหลบหรอก skill เซตอะ
หลบสเวนกันไอ้เหี้ย
คือกูไปเปิดประเด็นไว้ในกลุ่มไลน์เว้ยกลุ่มเราซื้อพวงหรีดไหมครับ แล้วเพื่อนกูคุยไปถึงไหนแล้วกูไม่รู้อ่ะกูก็แบบว่าไม่ได้อ่านเลย
มึงดูเลือดกูดิอันนี้กูโดนตีสองทีนะเซตอะ
นี่เราโดนดึงแค่ครั้งเดียวไม่ไม่แฟดก็คือตายเลย แล้วว่าอย่างเงี้ยเราก็ตาย ขอบคุณ
กูช่วยมึงได้แค่นี้ละเจมส์
แต่เราว่าตายดิ
เอาวะ เอาแล้วเพียว
เอ้ยเจมส์เจมส์เจมส์
เพียว เพียว
ไอ้เหี้ยกูไม่มี damage
ไม่เอาลูกหกอะ
โดดโดดอย่าทำอย่างนั้น
กูไม่มี damage
โดนจะเข้าไปใกล้อันติมัน ให้มันอันติหมดก่อน
ซันมาเคมันเร็ว
มาแล้ว ระวังโดดโอ้
โอ้โห
ให้มันผิวจังหวะหลบมันทุก
เองปะเนี่ย
เม็ด อ่ะเลนบอลนี้หนักละ
อย่างนั้นละเจมส์
เราควรถอยเดี๋ยวป้อมมันนัดกูรู้สึกได้ถึงแบบพลังงานบางอย่างที่อยู่ในป่าของเรา
ตัวอะไรอ่ะ หกตา
ไอ้เหี้ย
เจ็ดตา
<laughs> ไอ้เจ็ดตาไม่พอไอ้มูด้ามูด้าก็อยู่อะ
ใช่เหรอไปอยู่จริง
อยู่ นี่ แฟดอุ้มเลยเฮีย
ดามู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 ด้า แตก
ใช่เราก็จะแตกเนี่ยโคตรแรง
เก็บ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 
เฮ้ย ไปรับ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 
ตายไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ยซันตัวนั้นโล
ไอ้เคียโดส
เสร็จแฟนแล้ว
คือมึงต้องเห็นแค่มันใช้พลังมูด้าต่อยหมัดกลางทีเดียวอะกูก็เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วเราอะไรกลางชูนิ้วกลาง
เฮ้ นี่คือมึงทักทายเขา
ไม่นะมังกรลม อย่าทำอย่างนั้นสเวน เฮ้ยมันมีหวาดนะน่ะ
เฮ้ยมาได้
โอ้
เอ้าไม่ได้ไม่มีอันตีเหรอ
มีแต่ว่ากูไม่คิดว่าจะตายเลยอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจมส์เหรอ
เนี่ย
ตาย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 มาตีมาตีมาตีตายมาตีตาย
คือ คือตรงนี้ก็มีหวาดนี่ก็มีหวาดหวาดโคตรลึก
เฮ้ยสวย
ดาวเวทมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่สวยแล้ว
อ้าวนัตตี้ คือโดนแยกจากกัน
คือมันมีหวาดหมดเลยอ่ะ
โยเนะมันคงไม่ตีมังกรคนเดียว
นอตตี้โดนดาวเวนไล่ฟาดอ่ะ
โอ้กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
โอ้ ลาก่อน dunkin_dose
กูขอโทษ
อุ้ย
ดังกิโดนัทไอ้แค่แม่งวิ่งเอ้ยอย่าตีบู
เฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษ
เอ้ย อ้าว
กูขอโทษ
คือก็เกินไป
เจมส์กูว่าเราจะแตกไงไม่รู้ว่ะ
ใช่เลย
มันรักษาบูไว้ให้สั่นเหรอ สมัย
อีเหี้ยใครได้อะเมื่อกี้
เอาได้
กูได้
โดนได้สวย
โยเนะไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรน่ะ
อยู่ในเลนก็ไม่ได้อยู่นอกเลนก็ไม่ได้อีก
โอ้เฮีย
ไม่เห็นหรอ
โอลาฟมันไม่คิดจะสู้ด้วยซ้ำอ่ะ
PTSD ไง
เออ15 นาทีแล้วมันไม่ยอมนะ
อาจจะเป็นกูก็ได้นะเว้ยหรือไอ้ซันก็ได้
เออนัตตี้นี่ตัวดีเลย
จริงจริง
เมื่อวานนั้นก่อวีรกรรมไว้
เออหลายเรื่องแล้ว
ก็แค่นั้นแหละครับน้อง
จริง
โอ้
ไปยังไง
ย damage ล้นเกิน
ๆให้ดูดิ W แม่งออกแกเอ้ยว่าตรงไหนวะ
กูแคปได้
เออให้มันได้อย่างนี้
ขอบคุณโอลาฟ
ต้องขอบคุณนัตตี้ไม่ขอบคุณโนราฟ
เฮ้ยทำไมพูดเงี้ย
เออใช่หนูเรายอมรับ